4นะครับผมต่อไปเราก็จะหาร กับเนี่ยกดหารกับจำนวนลิตรที่เราเติมจำนวนลิตรที่เราเติมก็คือเลขนี้ 3.64 นะครับหาร 3.64 เลขที่ออกได้แก่
สวัสดีครับ ผมก๋อมแก๋มครูเรสซิ่งไทยแลนด์ นี่สำหรับวันนี้นะ อ่ะกล้องรวนอยู่แล้วกล้องเลยมาต่อกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวอัตราการกินน้ำมันของบักคอนเทนต์คันนี้ นะครับผมหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ผมทำตอนออกป้ายแดงมาผมขับไปนะครับ ว่า1ถัง ตกกิโลต่อลิตรเมื่อมาขับ Delivery เป็นไรเดอร์นะครับสำหรับ EP นี้มันจะแตกต่างจาก อันที่แล้วก็คือว่า แบตหมดก็คือว่าตัวนี้นะครับสำหรับ EP นี้มันจะมีการเปลี่ยนท่อเดี๋ยวผมกลับกล้องไป ต่อนะครับสำหรับ EP นี้ก็คือว่ามันมีการเปลี่ยนท่อผ่าหมก กึ่งเปิด จากมีซ่าอะไรซิ่งนะท่อแบบนี้เลย เนี่ยแอบโฆษณา แล้วก็เปลี่ยนวงล้อเป็นขนาด 17 อลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมลดหน้ายางลงมา เหลือ 225 ข้างหลังเป็น 250 นะครับ เปลี่ยนแปลงแค่ 3 อย่าง เรามาดูความแตกต่างการกินน้ำมันระหว่าง รถเดิมล้อแม็กกับ รถเดิมล้อแม็กท่อเดิม กับล้ออลูมิเนียมท่อผ่า แค่นั้นแหละครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันเลย นะครับก็เติม บางจาก 95 เต็มถังขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ 95 เต็มถังจะอยู่ที่140 บาท โอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน เติมเต็มถังอยู่ที่140 บาทนะครับผม ลิตรละ 35.80 บาท เวลา หน้าตอนนี้นะครับราคาน้ำมันอยู่วันที่ 25 มีนาคม เลขไมล์อยู่ที่ 1631.7 กิโลนะครับหมดถังนี้ผมจะมาเติมให้เต็มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะได้รู้ว่า 1 ถังเติมกี่บาท กี่ลิตรลิตรละกี่กิโล นะครับผมโอเค ไปรองานกันดีกว่า
A few minutes later.
ครับผม วันที่2ของการวิ่งก็คืออาทิตย์ที่26แล้วนะครับตอนนี้ ก็วันนี้ได้วิ่งครึ่งวันเที่ยงเดี๋ยวเรามาดูเลขกิโลกัน เดี๋ยวผมเปิดกัน โอ้มองไม่เห็นกล้องหน้าเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะครับ
A few minutes later.
ครับผมมาพบกันวันที่3ของน้ำมัน1ถังนี้นะครับสำหรับ เจ้าคอนเทนต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะครบแล้วนะครับผม น้ำมันเหลือขีดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเติมกันตอนเย็นๆเราก็จะได้รู้นะครับว่า1ถังหลังจากเปลี่ยนท่อเปลี่ยนล้อมาแล้ว อัตราการกินต่างกันแค่ไหน โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าไมค์กันก่อนนะครับ
นี่ หน้าไมค์นะครับ ไปแล้วตอนนั้น16อันนี้ก็น่าจะ200โลแล้ววิ่งมา200โลแล้ว เหลือขีดเดียว นะครับเดี๋ยวผมไปรับงานก่อน
ครับผมตอนนี้น้ำมันได้ ถึงขีดสุดท้ายกับพริบแล้วยังไม่กระพริบหรอกแต่ผมจะมาเติม กลับคืนนะครับผมแล้วเราจะหารดู จำนวนวิ่งที่วิ่งได้กับหารกับจำนวนลิตรที่เติมเข้าไปมันจะตก ลิตรละกี่กิโลเราไปดูกันนะครับแต่ผมจะเติม95ให้เต็มถังเหมือนเดิม นะครับตอนนี้ก็อยู่กับรถนั่นแหละ ไปเติมกันโลด
ตอนนี้เลขกิโลอยู่ที่ 18,706เปิดก่อน
นะครับราคาน้ำมันอยู่ที่ 35.80 เท่าเดิมนะกับที่เติม ครับผม เดี๋ยวรอเดี๋ยวเข้ามา95เต็มถังครับผม
ก็ เติมเข้าไปแล้ว นี่นะครับ บัตรสะสมแต้มได้ไหมครับ ได้นะครับโอเค ต่อไปนะครับมาถึงขั้นตอนการคำนวณนะครับเราก็จะเอาตัวเลขเลขไมล์ หลังเติม หลังเติมก็คือว่าที่วิ่งมาหมดถังเนี้ย ตั้งนะครับแล้วก็มาลบด้วยก่อนที่เราเติมจะเป็นตัวเลขนี้ นี้คือตัวเลขที่เรา ก่อนวิ่งนะครับผมก่อนวิ่งก่อนที่จะเติมเต็มถังคือเลขนี้ 106 3.631.7 นะครับ ลบกับเลข 108.76 เดี๋ยวเป็นเครื่องคิดเลขก่อนนะครับผม เครื่องคิดเลขก็จะเป็น 10876.1 ลบกับ 10631.7 เท่ากับแปลงเลขนี้นะครับได้ทั้งหมด วิ่งไปทั้งหมด 244.4 นะครับผมต่อไปเราก็จะหาร กับเนี่ยกดหารกับจำนวนลิตรที่เราเติมจำนวนลิตรที่เราเติมก็คือเลขนี้ 3.64 นะครับหาร 3.64 เลขที่ออกได้แก่ 67 โอ้โห ถือว่า 67.1 นะครับผมถือว่าได้เยอะทีเดียวนะครับผม หลังจากเปลี่ยน วงล้อใหม่ใส่ท่อผ่านะครับอัตราการกินแทบไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับผมไม่มีผลกับรถเลยนะ
นี่
ครับผม
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้ใช้เวลาในการถ่ายทำทั้งหมด
โอเค
4 วัน เต็มๆเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน ล้อเปลี่ยนท่อผ่า หมกนี้นะครับผมอัตราการกินน้ำมันนั้น ไม่แตกต่างกัน กับตอนที่ผม ใส่ล้อแม็กท่อเดิมออกมาขับกันเลยนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เลยนะครับการรีวิวการ ใช้งานจริงของเวฟ125 All New 2023 ตัวนี้นะครับผมอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 67 กิโลเมตรต่อลิตร นะครับกับราคาน้ำมัน 35.80 บาท วิ่งไป 244 กิโลเมตรใช้น้ำมันไปประมาณ 3 ลิตร.6 นะครับผม โอเคก่อนจากกันไปนะครับสำหรับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ครูเรสซิ่งไทยแลนด์ให้ด้วยนะครับผมอย่า ไม่ใช่อย่ากดไลค์อย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย